เป็นไงวันนี้ลายกล้วยสวยไหม <laughs> ลายกล้วยแปลกเพราะว่าตอนเปิดไปดูว่าเนื้อเป็นยังไงเนี่ย เอาถาดบังหน้าไว้เนาะ กันไหม้อะ แล้วถาดมัน หลุด ก็เลยเป็นอย่างนี้ เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆนะคะ ตัดตอนร้อนๆ ถ้าจะแช่เย็นแล้วตัดตอนเย็นเนี่ยมัน มันจะเนียนนะ แต่เราตัดอย่างนี้เลย ร้อนๆเลย เนื้อฟะ เนื้อฟูเบามาก เนี่ยบางคนเขากินแบบไม่โรยหน้านะ ก็เลยทำสองแบบ อยากโรยหน้าอะไรก็แล้วแต่เราเลย แล้วแต่คนขายตามจินตนาการคนขายเลย เมนูนี้แบบคือต้องมีตลอด มีลูกค้าประจำเขาชอบ เสร็จแล้วค่ะ